สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro 5956 รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ดวงโดยภาพรวม เป็นของท่านที่เกิดราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ลัคนาพิจิกชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณพิจิกทุกๆท่านเลยที่ติดตามชมมาโดยตลอดเนาะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เริ่มกันเลยจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ มาดูซิว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้พอจะมีแนวโน้มหรือว่ามีอะไรที่พอจะเป็นประโยชน์มาบอกกับคุณพิจิกกันบ้าง ตัวตนนะคะใบแรกคุณได้ไพ่ Temperance เข้ามา ไพ่ใบนี้เนาะคุณพิจิกบางท่านกำลังจะปรับสมดุลให้กับตัวเองอยู่หรือเปล่าเอ่ย มันเหมือนกับเรากำลังประคับประคองอะไรบางอย่างอยู่ ไม่ว่าคุณพิจิกจะเจอเรื่องอะไรอยู่เนาะกำลังที่จะประคับประคองมากๆเลย หรือไม่เรากำลังหาตรงกลางให้กับตัวเราอยู่ เป็นเรื่องของความรู้สึกก็ได้นะคะ ความรู้สึกภายในกับสิ่งต่างๆที่มันมากระแทกจากภายนอก คุณกำลังหาตรงกลางอยู่อะไรที่มันมากจนเกินไป คุณกำลังที่จะลดลงมา เพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยทุกข์มาก ไม่ค่อยเครียดมาก หรืออะไรที่มันน้อยจนเกินไป อาจจะเป็นความรู้สึกมั่นอกมั่นใจกับตัวเรา หรือว่าพลังงานของเราที่มันน้อยน้อยลงเนี่ย คุณพยายามที่จะปรับให้มันอยู่ตรงกลางให้ได้มากที่สุด เห็นไหมคะ เขายืนอยู่บนบกข้างหนึ่งในน้ำข้างหนึ่ง พยายามเหลือเกินค่ะ ที่จะยืดหยุ่นกับตัวเองให้มากที่สุด เป็นเรื่องของความรู้สึกภายในก็ได้นะ แปดถ้วยเข้ามาเนาะ อยู่ข้างๆเลยเนี่ย อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่คุณกำลังประคับประคองหาตรงกลางให้กับตัวเราในเดือนนี้เนี่ย มันกระแทกความรู้สึกด้วยเช่นกันเนาะ แปดถ้วยเข้ามานะคะ มันเหมือนกับว่าสิ่งต่างๆที่คุณเจอในเดือนนี้มันมีความทุกข์เข้ามา มันมีความอึดอัดเข้ามา แปดดาบนะคะ อยู่บนหัวแบบนี้เลย มันเหมือนคนโดนมัดนะคะ โดนมัดมันหาทางออกไม่ได้ มัดไม่พอปิดหูปิดตาอีก แล้วมีไฟข้างหลังอีก มันมีความร้อนใจ มันมีความกดดันความเครียดเข้ามา 9 ไม้ 9 ไม้ก็เข้ามาด้วยเช่นกัน มันก็ตอกย้ำในเรื่องของความกลัวก็ได้นะคะ ความหวาดระแวงก็ได้ เอาละในเดือนนี้คุณพิจิกก็ทราบดีอยู่แหละว่าสิ่งที่เราเจอในเดือนนี้มันไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเท่าไหร่ คุณก็เลยต้องการที่จะหาตรงกลางให้กับตัวเองว่าเราจะทำยังไงต่อไป กำลัง balance ตัวเองกับความรู้สึก ได้ ในเดือนนี้เนาะพยายามเหลือเกิน Devil นะคะอยู่ในตำแหน่งของบทสรุปแบบนี้เนี่ย ตอนนี้ราหูกำลังเล็งคุณพิจิกอยู่แล้วคุณก็ได้ไพ่ Devil เข้ามา มันก็คือราหูของเรานี่แหละเนาะ เข้ามาด้วยเช่นกัน ก็ตอกย้ำในเรื่องของความยึดติดค่ะ การยึดติดกับอารมณ์ต่างๆ เป็นอารมณ์ในรูปแบบไหนก็ได้เนาะ มันเหมือนกับมีความหลง มีความยึดกับอะไรบางอย่างมากๆ มันทำให้คุณพิจิก ความรู้สึกมันก็จะค่อยๆดิ่งลงไป ดิ่งลงไป คุณก็พยายามอยู่นะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ทราบนะ คุณทราบดีอยู่ว่าตอนนี้เราเจอเรื่องอะไรอยู่ คุณก็พยายามที่จะทำให้มันอยู่ตรงกลางให้ได้มากที่สุด หรือการปรับ สถานการณ์ หรือว่าเป็นการหาตรงกลางให้กับของเราในเดือนนี้ เพื่อที่จะกำลังตัดสินใจครั้งสำคัญอยู่หรือเปล่าคะ คิงดาบเข้ามา มันเหมือนกับว่าดาบตั้งตรงแบบนี้กำลังอยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง การตัดสินใจในครั้งนี้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงก็ได้เช่นกัน Temperance นะคะ อีกประเด็นหนึ่งอีกความหมายหนึ่งคือการเปลี่ยนค่ะ เราไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้ว มันรู้สึกมันทุกข์มันเครียดมากๆ อย่างที่พูดไปเนาะ8ถ้วยเข้ามาเนี่ย เราอยากจะเริ่มต้นใหม่แล้ว เริ่มได้ไหม ในเดือนนี้เริ่มได้ค่ะ 1ไม้เข้ามา เด็กไม้เข้ามา คุณแค่รอความชัดเจนอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า รอข่าว รออะไรที่มันชัดเจนมากขึ้น คุณก็เลยอยากจะปรับ อยากจะเปลี่ยนอะไรในเดือนนี้ ถ้าอยากจะปรับจะเปลี่ยน ทำได้นะ ทำได้นะคะ แต่ก็อย่างที่บอกเนาะ ค่อยๆประคับประคองความรู้สึกของตัวเองไปก่อน แล้วก็อย่าหลงหรือว่าอย่าไปยึดติดกับอะไรที่มันมากจนเกินไป ก็จะทำให้ตัวคุณพิจิกเองผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับตัวเราเนาะ เข้าเรื่องงาน งานประจำในเดือนนี้นะคะ 2 ใบนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเป็นเรื่องของ หัวหน้าก็ได้ ผู้ใหญ่ในที่ทำงานก็ได้ หรือว่าเป็นบอร์ดในระดับสูงก็ได้ จะมีผลค่อนข้างเยอะกับตัวเรา และตัวเราเนี่ยพยายามประคับประคองตัวเอง มานานแล้ว พยายามที่จะอดทนต่อสู้สิ่งต่างๆ มานานแล้วเหลือเกิน แต่ในเดือนนี้มันก็ยังมีอยู่ ความกดดันความเครียดในเรื่องของหัวหน้ายังมีอยู่ อยากจะคิด อยากจะปรับ อยากจะเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าคะ แล้วความคิดนี้มันมีมานานแล้วนะ เจ็ดดาบเข้ามานะคะ มันคือการอยากจะไปแบบเงียบๆ ไม่อยากจะบอกใคร อยากจะเปลี่ยนแบบเงียบๆที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ในเดือนนี้มันมีโอกาสที่คุณจะปรับ คุณจะเปลี่ยนไหม บางท่านไม่ถึงขั้นที่จะเปลี่ยนงาน เป็นการเปลี่ยนแผนกก็ได้นะคะ เปลี่ยนแผนกย้ายสาขา หรือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมอะไรใหม่ๆ มีโอกาสนะ มีโอกาสเลยนะคะ แต่คุณรอความชัดเจนนิดนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไป เนี่ย หนึ่งไม้เข้ามา เด็กไม้เข้ามา มันคือการได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ถ้ามันมีข่าวมาแล้ว คุณก็ไปได้นะคะ แต่ถ้ามันยังไม่มีข่าวมา หรืออะไรที่มันยังไม่ค่อยชัดเจนเข้ามาในเดือนนี้ ก็ใจร่มๆนิดนึงเนาะ เพราะว่าคุณทนมานานแล้ว แล้วเจอเดวิลเข้าไปเป็นบทสรุปแบบนี้ เกรงว่าคุณจะ ตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นละ คือมันไม่ไหวแล้วมันจะไปจริงๆ8ดาบมันไอ้8ดาบขอโทษค่ะ8ถ้วยเนี่ยมันเหมือนกับมันกระแทกอารมณ์เรามากๆเลย เราจะไปและเราจะละทิ้งแล้วจริงๆใจร่มๆนะคะ รอให้ได้ใหม่ก่อนแล้วค่อยไป ไม่ว่ากันไปได้ อีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นงานประจำที่เกี่ยวข้องกับระบบราชการคิงม้าคิงดาบแบบนี้ก็จะต้องพูดในเรื่องของระบบราชการเข้ามาด้วยนะคะ ในเดือนนี้ถ้าคุณทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับราชการรัฐวิสาหกิจ คุณต้องประคับประคองตัวเองให้มากเลยอยู่ในทางสายกลางให้มากที่สุดนะคะ เดวิลเข้ามามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วก็7ดาบเข้ามาแบบนี้เนาะ3ถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มคนก็ได้นะคะ เป็นทีมงานเราก็ได้ เป็นคนในองค์กรเราก็ได้ อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการทำอะไรปิดปิดบังบังซ่อนเร้นไปบ้าง ต้องดูแลตัวเองให้มากเลยเนาะ เพราะว่าเดวิลเข้ามาแบบนี้ มันคือกิเลสค่ะ มันคือการหลง มันคือเราอยากจะทำตามความรู้สึกของเราแล้วถ้ามันเกิดขึ้นมา 8 ดาบไม่ค่อยสวยเลยนะ คุณอาจจะต้องโดนจับได้นะ หรือว่าจะสร้างความทุกข์ให้เรามากขึ้นกว่าเดิม ในเดือนนี้คุณต้องดูแลตัวเองให้มากนะคะ ต่อมาคนที่ทำงานประจำในด้านอื่นๆล่ะ งานประจำในด้านอื่นๆก็ต้องยอมรับว่าในเดือนนี้คุณเนี่ยความรู้สึกของเรามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ย้ายโฟกัสไหมคะ อย่าไปยึดกับอารมณ์ลบๆของเรามากจนเกินไปนัก เดวิลเนี่ยถ้าเราไปยึดกับอารมณ์ลบๆของเรามากจนเกินไป มันมีแต่ดิ่งลงนะในเดือนนี้นะคะ ย้ายโฟกัสว่าถ้าเราไม่อยากอยู่ เราก็ไปหางานใหม่เลย หรือไม่ก็เป็นการปรับเปลี่ยนสาขาก็ได้ เปลี่ยนโต๊ะก็ยังได้เลยเนาะ ลองดูนะคะ ลองดูนะคะ ต่อมา เป็นเรื่องของคนที่รองานใหม่ รองานใหม่ในเดือนนี้1ไม้กับเด็กไม้เข้ามา โอกาสที่คุณจะได้รับข่าวเรื่องงานใหม่มีนะ มีสูงเลยนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกเนาะ มันมีแรงกดดันอะไรมาเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะ8ดาบเนี่ย 8ดาบในสำรับนี้เขาจะมีรูปไฟเข้ามาข้างหลังด้วย มันเป็นแรงกดดัน จะเป็นการค่าใช้จ่ายก็ได้ หรือว่าอะไรที่มัน เหมือนกับว่าเราต้องรีบละ เราต้องรีบได้งานใหม่ให้มันเร็วที่สุดแล้ว มันมัดรัดตัวเราเหลือเกินเนี่ย เดือนนี้มีโอกาสค่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวได้รับงานใหม่เหมือนกันนะ Temperance มันคือการเปลี่ยนแปลงเนาะ มันคือการเปลี่ยนแล้วยังไงเปลี่ยนแล้วไปได้สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆ มีรูปนกเข้ามาด้วยนะ ก็หมายความว่าคุณจะได้ข่าวเข้ามาเนาะ ข่าวเข้ามาโดยเฉพาะงานที่มันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เดวิลก็มีข้อดีเหมือนกันนะคะ เกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็ได้ อันนี้สวยเป็นการเจรจาการติดต่อก็ได้ หรือเป็นงานที่เราไม่ได้อยู่กับที่ Temperance เนี่ยเขามีปีก เห็นไหมคะเขามีปีกที่หมวกเขามีปีกที่เท้า อะไรที่ไม่ได้อยู่กับที่หรือเป็นงานส่งข่าวก็ได้ งานที่เราจะต้องไปโน่นไปนี่ไปนี่มานั่นการประชาสัมพันธ์ติดต่อใดๆก็ดี อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้ามันเป็นงานที่มันเกี่ยวข้องกับการรักษา ไม่ว่าจะรักษาแขนงไหนนะ เห็นไหมคะเขา มีรูปเหมือนกับ สัญลักษณ์ของการรักษาก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ให้คุณหรือไม่ก็เป็นข่าวดีให้เราก็ได้ อีกอย่างหนึ่งงานใหม่ที่มันเกี่ยวข้องกับงานกลางคืน เดวิลก็เป็นงานกลางคืน สีแสงสีแสงสีเสียงทั้งหลายหรือไม่อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ กิเลสมนุษย์ทุกอย่างก็เทาจางๆ <laughs> เทาจางๆนะคะ คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับงานใหม่เช่นกันเนาะ แต่อย่าไปเทาเข้มมากนักนะคะ ในเดือนนี้มันไม่ค่อยเป็นผลดีกับตัวเองสักเท่าไหร่ 8 ดาบเข้ามาอยู่บนหัวเลยเนาะ เอาเป็นว่าคนที่รองานใหม่มีโอกาสค่ะ มีโอกาสที่จะได้รับข่าวเรื่องงาน ต่อมาเป็นเรื่องของ ธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวในเดือนนี้นะคะ Temperance เนี่ยคือการประคับประคองตัวมากเลยเนาะ มันเหมือนกับว่า อะไรที่มันมากจนเกินไปอย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นน่ะ มากจนเกินไปอาจจะเป็นเรื่องของลูกน้องก็ได้ หรือว่าอะไรที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ไม่ก่อให้เกิดรายได้ คุณพยายามที่จะลดลงมา อะไรที่ดูแนวโน้มว่ามันจะได้ดีภายในอนาคต คุณก็พยายามที่จะศึกษาหรือว่าลงไปในสิ่งนั้นๆมากหน่อย เป็นเดือนที่ประคับประคองตัวเองเหลือเกิน ในเดือนนี้มีการปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนิดนึง ดีนะคะ และการปรับเปลี่ยนในที่นี้ เห็นว่าน่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยเหมือนกันเนาะ เป็นสินค้าใหม่ก็ได้นะคะ เป็นโปรโมชั่นอะไรใหม่ๆ หรือว่าเป็นรูปแบบใหม่ๆ ก็เป็นไปได้เช่นกัน ในเดือนนี้คุณอาจจะต้องมีการปรับนู่นนี่นิดหน่อยเข้ามาประคับประคองเพื่อที่จะไปต่อได้ อ้าวดีดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งอาจจะติดในเรื่องของการเซ็นสัญญาหรือมีกรอบมีอะไรเข้ามานิดนึง จัดการให้เรียบร้อยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อีเดวิลเข้ามาแบบนี้เขาก็จะมากวนเราหลายๆเรื่องนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณประคับประคองดี จัดการให้มันสำเร็จรุ่ร่วงไปได้เนี่ย คุณก็ผ่านพ้นมันไปได้นะ อีกอย่างหนึ่งธุรกิจส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับงานกลางคืน ก็เหมือนกับคนที่รองานใหม่เลยนะคะ แสงสีเสียง คือการดื่มกินทั้งหลายแหล่อะไรที่มันเป็นกิเลสมนุษย์ทุกๆอย่างเนี่ย หรือเป็นเรื่องของการต่างประเทศก็ได้ในเดือนนี้ คุณก็จะเข้าไปยุ่งวุ่นวายเกี่ยวข้องกันมากหน่อย มองว่าก็มีโอกาสที่จะได้กลับไปทำอะไรแบบนี้ เช่นกันเนาะ หากท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ก่อนหน้านี้มีการหยุดไป หรือมีปัญหาอะไรต่างๆที่เราไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าต่อได้ ในเดือนนี้มันมีโอกาสที่จะได้เริ่มทำใหม่นั่นแหละ แต่อย่างที่บอกนะคะ เทาเข้มมากไม่ได้นะ เทาเข้มมากไม่ได้นะคะ คิงดาบเข้ามาเนี่ยมันคือกฎเกณฑ์ก็ได้ แล้วเจอ8ดาบเข้ามาเดี๋ยวมันจะมีประเด็นในเรื่องของกฎหมายเนาะดูแลตัวเองนะคะ คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นการค้าขายก็ได้นะ เพราะว่า Temperance เข้ามามันคือการส่งข่าวส่งของก็ได้ เป็นออนไลน์ยังได้เลยนะคะ Devil มันก็เกี่ยวข้องกับระบบออนไลน์ได้เช่นกัน ในเดือนนี้ก็มองว่ามีการขยับขยายต่างๆ นั่นแหละ แต่ผลประกอบการมันอาจจะไม่ได้ตามที่เราต้องการเท่าไหร่เนาะ เพราะว่า 10 ใบเนี้ยยังไม่ค่อยเห็นรูปเหรียญเท่าไหร่เลย แต่มันมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ไม่ว่าจะอะไรมันมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาแหละ แต่ยังไม่ได้เห็นเงินที่มันเป็นรูปธรรมสักเท่าไหร่ ต่อเรื่องเงินเลยเนาะ เรื่องเงินนะคะในเดือนนี้ก็อย่างที่บอกว่ายังไม่ค่อยมีการชัดเจนในเรื่องรายได้สักเท่าไหร่ แล้วก็มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะมากๆเลย ในเดือนนี้คุณพิจิกกำลังประคับประคองตัวอย่างมากที่สุดเลย มันเหมือนกับว่าเงินที่ค่าใช้จ่ายอ่ะมันมีรอจ่อตูดเราอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่ารายได้ของเราอ่ะดูมันน้อยนิดหรือว่ามันไม่พอในการใช้จ่ายเหลือเกิน คุณประคับประคองมากๆเลย บางท่านอาจจะต้องมีการเปลี่ยนสินทรัพย์ให้เป็นเงินก็ได้เนาะ เอาของไปขายหรือว่า เรากำลังประคับประคองอ่ะ เอาสินค้าเป็นของเราอ่ะ เอาไปขายก็ได้นะคะ ก็ได้เนาะในเดือนนี้นะคะ แล้วก็เรื่องเงินอีกอย่างหนึ่ง Devil เนี่ยคุณอาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากเลย คุณอาจจะต้องเหมือนกับ อันนี้บางท่านเฉยๆเนาะ บางท่านเฉยๆนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณพิจิกทุกๆท่านนะ ถ้าคุณกำลังหลงไปกับอะไรบางอย่าง เช่น การพนัน ยาเสพติด หรือว่าอะไรก็ตามแต่ในเดือนนี้เนี่ย มันจะนำมาซึ่งการเสียเงินเยอะมากๆ เป็นพนันออนไลน์ก็ได้นะคะ เป็นทุกรูปแบบทุกรูปแบบ หรือว่าเป็นยาเสพติด หรืออะไรที่มันไม่ค่อยโปร่งใสสักเท่าไหร่ในเดือนนี้ มันมีแต่เสียกับเสียนะ คุณต้องดูแลตัวเองให้มากเลยนะคะ จะแทนที่ว่าเราจะไปมุ่งหวังว่าเราจะได้อย่างเดียวเนี่ย ไม่ค่อยสวย ไม่ค่อยสวยเลยเนาะ ต้องประคับประคองตัวเองมากๆเลยเนาะ เรื่องเงินนะคะ ต่อมาอีกอย่างหนึ่ง เรื่องเงินผ่านไปโชคลาภล่ะ โชคลาภพอจะได้หรือเปล่า จริงๆแล้ว Devil เนี่ยจะเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซะส่วนใหญ่เลยแต่ Devil ไพ่ข้างๆ Devil เนี่ยไม่เห็นรูปเหรียญ เพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงของคุณพิจิกในเดือนนี้จะไม่ค่อยเป็น ที่น่าพอใจสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องดูแลตัวเองให้มากเนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นการเพิ่มหนี้สินให้กับตัวเรามากขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของการพนันอันนี้ก็ไม่ค่อยงามและนี่ เป็นตำรวจก็ได้นะคะ ตำรวจก็ได้เป็นเรื่องของตัวบทกฎหมายเนี่ยอาจจะ ต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อยเนาะต่อมาเรื่องเงินผ่านไป เรื่องความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะว่าตอนนี้คุณมีราหูเล็งอยู่แล้วอยู่ในภพของปัตตนิเนี่ยเรื่องของคู่ครองความรักเนี่ย คุณต้องดูแลตัวเองให้มากเลยเหลือเกินก่อนหน้านี้นะคะ7ดาบเข้ามา3ถ้วยเข้ามา คุณพิจิกบางท่านอาจจะมีอันนี้บางท่านย้ำนะคะบางท่านเนาะอาจจะมีปัญหาเรื่องของ มือที่3มือที่4ใดๆก็ตามเข้ามาหรือมีประเด็นที่แอบทำอะไรลับหลังไม่บอกไม่กล่าวกันมีการหลบซ่อนอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นตัวเราก็ได้หรือเป็นคู่ของเราก็ได้ทำให้มันมีปัญหาเรื่องนี้เข้ามาแล้วตัวคุณเนี่ยก็กำลังจะนี่เลย Temperance กำลังจะหาตรงกลางอยู่ว่าเอ๊ะเราจะจัดการเรื่องนี้มันอย่างไรดีดูแล้วคุณตัดสินใจยังไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าไหร่เลยถ้ามันมีปัญหารักสามเศร้าเข้ามาเนี่ยแล้วคุณก็จมดิ่งอยู่กับเรื่องของอารมณ์แบบนี้เนี่ยมากหน่อยในเดือนนี้เนาะก็ค่อยๆประคับประคองนะคะคนที่ถูกต้องคนที่ดีจริงๆเนี่ยจะต้องมาในเวลาที่ถูกต้องเสมอเนาะเอาเรื่องนี้ไปเป็นตัวตัดสินนะคะว่าเราจะทำยังไง กับชีวิตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของเราได้แต่ถ้าในก่อนหน้านี้ไม่ได้มีประเด็นในเรื่องของรักสามเศร้าเข้ามาหรือการทำอะไรปิดบังซ่อนเร้นกันมาก่อนก็จะมีการห่างกันพักหนึ่งเนาะเป็นการทำงานไกลก็ได้นะคะเป็นตัวเราทำงานไกลก็ได้หรือว่าเป็นคู่ของเราที่ทำงานไกลๆกันก็ได้เอาล่ะในเรื่องของการทำงานไกลๆก็จะเป็นการแก้เคล็ดได้นิดนึงแต่ก็วางใจไม่ได้นะคะโทรเช็คนิดนึงก็ดีมีราหูเข้ามาเลงแบบนี้ก็นิดนึงอ่ะมันวางใจไม่ค่อยได้ ก็ใช้นานๆเจอกันทีนึงก็หวานหน่อยเนาะหวานหวานกันให้มากหน่อยนะคะ ความรักความสัมพันธ์ไปแล้วเนาะ เป็นประเด็นที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันแหละเรื่องของความรักนะคะต่อมาคนโสดคนโสดในเดือนนี้นะคะระวังเนาะระวังจะไปหลงใคร มากๆเลยในเดือนนี้เดวิลนะคะในภาพมันเห็นไหมเอ่ย มันเหมือนกับว่าเรากำลังโดนโซ่ที่พันคออยู่น่ะมันเหมือนกับว่าถ้าเราไปหลงอะไรมากๆแล้วโอกาสที่เราจะดึงตัวเองกลับมามันก็ น้อยมันเหมือนกับโอ้เจอแล้วหลงมากๆเลยเนี่ยในเดือนนี้ต้องเฝ้าระวังและระวังให้มากเนาะคนที่เราจะไปหลงเขาหรือว่า เขาเข้ามาแล้วทำให้เราลุ่มหลงอะไรบางอย่างเนี่ยก็อาจจะมีอะไรปกปิดซ่อนเร้นกับเราหรือเปล่า ก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะคะสำหรับคนโสดแต่มีคนเข้ามาไหมมันมีนะต้องบอกก่อนว่ามันมีแล้วมันมีการที่จะได้การเริ่มต้นความสัมพันธ์ใดๆต่างๆนี่แหละแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่า สมดุลให้ดีนะคะสมดุลความรู้สึกภายในให้ดีแล้วก็สิ่งที่เรามองเห็นภายนอกอะเอามาปรับเอามา เป็นตัวเลือกก็ดี แต่ก็ยังไม่อยากจริงๆแล้วยังไม่อยากให้เปิดใจเลยเนาะ เพราะว่าเรามันมีเงาเงาเข้ามาอะไรบางอย่างนะคะ ยังไม่ค่อยได้โปร่งใสสักเท่าไหร่ในประเด็นของคนโสด ก็ต้องดูแลตัวเองให้มากเนาะ โดยเฉพาะถ้าคุณมีคนคุยอยู่แล้วเนี่ย ก็นิดนึงอ่ะ อาจจะต้องไปลุ่มหลงอะไรใครหรือเปล่า ก็ต้องดูแลตัวเองให้มากนะคะ คนโสด ต่อมาเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้นะคะ พอเจอเดวิลเข้ามาเนาะ ให้ดูแลตัวเองมากๆในเรื่องของ ระบบมดลูกก็ได้ ระบบ สืบพันธุ์ คือใต้เอวลงไปเนี่ย ต้องดูแลให้ดีไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือว่าท่านชายนะคะ เป็นต่อมลูกหมากก็ได้ หรือไม่ก็เป็นเรื่องของท่อปัสสาวะก็ได้ ระบบ ต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับอวัยวะเพศ ในเดือนนี้ต้องดูแลตัวเองให้มากเลย หรือไม่การเจ็บป่วยที่มาจากเรื่องของเพศสัมพันธ์ อันนี้ต้องดูแลนะ ต้องดูแลมากๆเลยนะคะ ถึงบอกว่าอย่าไปลุ่มหลงอะไรกับใครเขามากเนาะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเรื่องของ ความร้อนก็ได้ ความร้อนเนี่ยแปดดาบเข้ามาเนี่ย แปดดาบเข้ามานะคะ เป็นเรื่องของความร้อน เราอาจจะไปเจอความร้อนอะไรตรงไหนก็ได้ ผิวไหม้ก็ได้ หรือว่าประเด็นเรื่อง ความร้อนดีกว่าความร้อนอะไรต่างๆ นิดนึงนะคะ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนาะ แล้วก็ไปหาคุณหมอได้เนี่ย ก็ มีโอกาสที่จะรักษาให้มันดีขึ้นก็ได้เช่นกันเนาะ เพราะว่าตัวตนของคุณนะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้จะมีสัญลักษณ์ของการเยียวยาการรักษาการดูแลที่ดีที่ถูกต้องได้ แต่ก็ต้องไปหาคุณหมอเนาะ ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ สุขภาพไปแล้ว ก็จะมีประมาณนี้เราข้ามประเด็นไหนไปหรือเปล่า อ้อ อีกอย่างหนึ่งในเดือนนี้นะคะ มันมีโอกาสที่จะสุ่มเสี่ยงว่าคุณจะไปติดอะไรมากขึ้น เช่น ติดกับ ยานอนหลับก็ได้ หรือไม่ก็เป็นยาเสพติดก็ได้ หรือว่าเป็นการพนันอะไรต่างๆก็ได้ในเดือนนี้ อย่าหวั่นไหวมากเนาะ ถ้าเกิดคุณหวั่นไหวอะไรแล้วเนี่ย โอกาสที่คุณจะตกไปเป็นทาสเรื่องนั้นๆ มันมีค่อนข้างสูงนะคะ ก็ย้ำๆเนาะ ไม่ได้เป็นคุณพิจิกทุกๆท่านนะคะ บางท่านเท่านั้น มันขึ้นอยู่กับฐานดวงด้วยนะคะ แต่เอาเป็นว่ารอบคอบกับตัวเองดีที่สุดภาพรวมนะคะจะมีประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณประคับประคองตัวเองได้ ยืดหยุ่นตัวเองได้ หาตรงกลางให้กับตัวเองให้ได้มากที่สุด ยังไงคุณรอด ยังไงคุณผ่านเนาะ จะไพ่เสริมนะคะว่าจะมีอะไรแนะนำคุณพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้เพิ่มเติมหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่จะต้อง รอบคอบมากขึ้นไหม คือจริงๆไม่ได้อยากจะพูดใบที่ดูมันแย่เลยเนาะแต่ก็พูดต่อจาก ก่อนหน้านี้เลยก็แล้วกันนะคะไพ่ใบนี้นะ สองใบเลยดีกว่าไพ่ใบนี้จะแปลได้ว่าเรื่องของการเจ็บป่วยค่ะการเจ็บป่วยเห็นไหมคะผู้ชายคนนี้เขานอนอยู่ในโรงพยาบาลการเจ็บป่วยด้วยแล้วก็ไพ่ใบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราทำอะไรที่มันค่อนข้างเสี่ยง การเจ็บป่วยจะมาจากเรื่องของการเสี่ยงด้วยตัวของเราเองไพ่ใบนี้เอาจริงๆมันจะแปลได้ว่าเรื่องของความจนก็ได้เรื่องของความขาดแคลนก็ได้เนาะแต่มันอีกในหนึ่งคือเด็กน้อยคนนี้เขายืนอยู่บนหลังคามันคือการเสี่ยงค่ะมันคือการเสี่ยงมันคือการที่เราไม่รอบคอบไม่ระมัดระวังตัวเองมากจนเกินไปจนทำให้เราเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะคะก็เป็นการตอกย้ำเรื่องของการเจ็บป่วยเข้ามาคุณพิจิกจ๋าในเดือนนี้คุณจะต้องเนี่ยเป็น temperance แล้วเนาะอะไรที่มันมากเกินไปหรือว่ามันน้อยจนเกินไปคุณต้องประคับประคองตัวเองให้มากถ้าไม่อย่างนั้นนะนี่ถ้าเสี่ยงมากจนเกินไปเจ็บป่วยเลยเนาะเจ็บป่วยแล้วมันก็อย่างที่บอกแหละว่ามันมีสัญลักษณ์ของการเยียวยาการรักษาแต่เราจะไม่ป่วยได้ก็จะเป็นการดีที่สุดเนาะต่อมาไพ่ใบนี้จะแปลว่าผู้หญิงที่ดีผู้หญิงที่ดีในที่นี้นะคะจะเป็นคนในครอบครัวเราก็ได้หรือว่าจะเป็นคนที่เรากำลังจะเจอก็ได้นะกำลังจะเจอก็ได้นะคะหรือเป็นหัวหน้า งานบางท่านย้ำบางท่านเพราะว่าสองใบนี้เนี่ย มันมีบางท่านที่มีความเครียดมันมีความกดดันกับเราเหลือเกินเป็นบางท่านดีกว่ามีผู้หญิงที่ดี สามารถที่จะช่วยเหลือคุณพิจิกได้นะคะลองดูเนาะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีก็ได้เอาเป็นว่ามีผู้หญิงบางท่านที่สามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้ถ้าคุณติดประเด็นหรือว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างแต่ก็ กัลยาณมิตรเนาะไม่ได้หากันง่ายถ้าคุณมีแล้วถ้าคุณเจอแล้วก็เก็บเขาไว้ให้ดีนะคะนี่เข้ามาอีกหนึ่งแล้วนะคุณสามารถที่จะ เขาสามารถที่จะให้คำปรึกษาคุณได้เช่นกัน โดยภาพรวมคุณพิจิกจ๋าอย่างเดียวเลยต้องประคับประคองตัวเองให้มากแล้วกันเนาะในเดือนนี้นะคะหาตรงกลางให้กับตัวเองให้มาก อย่าไปลุ่มหลงหรือว่าอย่าไปติดกับอะไรให้มันมากนะเพราะถ้ามันติดแล้วมันยาวเลยนะในเดือนนี้นะคะจริงๆราหูเล็งก็ไม่ได้เล็งแค่เดือนเดียวนะ ก็ อีกนานเลยอีกประมาณปีหนึ่งเลยนะคะต้องดูแลตัวเองให้มากนะคะ ก็โดยภาพรวมนะคะจะมีประมาณนี้อย่างที่บอกไปทุกๆคลิปเลยว่าดวงอ่ะมันก็เป็นแค่ไกด์ไลน์เราหรือว่ามีความน่าจะเป็นเท่านั้นเราไม่จำเป็นจะต้องเดินตามดวงก็ได้นะคะมันยึดขึ้นอยู่กับตัวเรานั่นแหละถ้าเราเข้มแข็งมากพอเรื่องที่มันจะต้องเกิดอะไรที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยมันก็ลดลงไปได้เยอะเลยเนาะเพราะฉะนั้น ตัวเองค่ะ ตัวเองเป็นที่ตั้งดีที่สุด ก็หวังว่าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์กับคุณพิจิกบ้างเนาะ หากท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็คิดว่าการพยากรณ์นี้พอจะมีประโยชน์กับการวางแผนชีวิตได้บ้างก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดนึงเนาะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ